มันเริ่มจากว่าด้วยเพลง Bangkok City กระแสมันไวรัลมาก ๆ ใช่ไหมคะ ตอนนี้คือคนไทยมาใส่สบายกันแบบ fever มากเลย แล้วเราก็ย้อนกลับมาตอนที่เรามาทำคอนเทนต์ใส่สบายกันตอนแรก ๆ เราก็มีโอกาสได้มาที่นี่ก็คือมาเต้นตรงหน้าต้นโพพ่อปู่โพบาบาซุง ในคลิปนั้นที่แต่ลงไปอะค่ะ แล้วก็ทางเจ้าของที่เขาก็บอกว่าเนี่ยพ่อปู่เขาชอบนางรำนะ
ค่ะ
เราก็ยกมืออธิษฐานบอกว่าถ้าเพลงนี้มันไวรัลเหมือนที่หนูตั้งใจ ถ้ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แบบที่เราแบบว่าต้องการให้มัน mass อะหนูจะเอานางรำมาถวายร้อยคน
อืม
เกิดจากแค่ว่าเออเราอยากจะแบบว่านำนางรำมาถวายให้พ่อปู่
ผมไม่เพลงฟัง
แล้วก็ด้วยความที่วันนี้ก็ มาแล้วก็เลยอยากชวนทุกคนที่จะมาทำคอนเทนต์ Bangkok City อยู่แล้วอ่ะก็มาเจอพี่แต่มาใส่ชุดไทยแล้วมาทำคอนเทนต์ด้วยกันก็เลยเป็นการรวมพลปรากฏการณ์แบบว่าคนไทยห่มสบายประมาณนั้นใช่ค่ะ
มันทำให้เรามันทำให้รู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะหนึ่งร้อยคน
อะไรนะ
มันง่ายกว่าที่คิดไว้ไหมคะหนึ่งร้อยคนที่รวบรวมมา
ยากมาก <laughs> เพราะว่าแต่ละคนคือด้วยความที่แต่มีเวลาคุยกันแค่สองวัน เพราะว่าคิวแต่คือได้วันนี้ ก็เลยแบบว่าให้น้องๆทางมสวค่ะ เป็นชมรมเด็กๆนาฏศิลป์นะคะ รวมตัวกันมามาด้วยใจเลยค่ะ น้องๆก็คือน่ารักมาก คุณครูก็น่ารักมาก ใช่ค่ะ
เพลงนี้เองมันมันได้รับกระแสตอบรับไปถึงแบบต่างชาติเลยเหมือนกัน ต่างชาติก็หันมาใส่สไบผมอ่านุ่งนุ่งยีนเหมือนกัน
สบายนุ่งสบายแล้วก็เปายุกับยี
คือต้องบอกว่าด้วยความที่ เพลงนี้ค่ะแต่ตั้งใจ ทำออกมาเพื่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็อยากให้ทั่วโลกได้เห็นความสวยงามของบ้านเมืองเราอยู่แล้ว เราก็เลย อยากให้ คนไทยทุกคนนะคะได้ได้เล่นแผ่นเสียงเพลงนี้ แล้วก็แต่งตัวแบบความ culture ความวัฒนธรรมแบบนี้แล้วชาวต่างชาติเข้ามาในแผ่นเสียงก็เห็นความสวยงาม คืออันนี้คือความตั้งใจเลย เหมือนเวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเราไปเที่ยวนิวยอร์กเราก็จะแบบใส่แผ่นเสียงนิวยอร์กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฝรั่งมาเที่ยวบ้านเราอ่ะแล้วเขาใช้แผ่นเสียง Bangkok City เขาก็เข้ามาเห็นความสวยงาม แล้วมันกลายเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วพอเราเข้าไปในแผ่นเสียงก็จะเห็น คนไทยเนาะใส่ชุดไทยแล้วสวยกันหมดเลยแล้วตอนเวลาแต่ดูแบบขนลุกตลอดเวลาแล้วมันภูมิใจมันตื้นตันอะ
เกินคาดไหมพอมันกลายเป็นไวรัลทั่วบ้านทั่วเมืองขนาดนี้
เกินคาดหมายเกินคือแบบ ถ้าถ้าพูดตรงๆคือมันเหนื่อยอยู่เหนื่อยมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าชื่อเพลงเนี่ย Bangkok City แน่นอนว่าความรู้สึกแต่ตอนนั้นอ่ะคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเพลงอะไร Bangkok City ชื่อประเทศชื่อเมืองอะไรคนอาจจะไม่ได้รู้สึกแมสมากแต่เราทำเพราะเราอยากทำเพราะเราชอบเรารู้สึกว่า มันคือใช่แหละมันคือความเป็นตัวตนคือถ้าย้อนกลับไปอ่ะแต่เป็นคนที่พยายามใส่ความซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปตั้งแต่แบบอัลบั้มแรกเลย เปิดใจสาวแต่ แล้วเราเป็นสาวเหนือมันก็เฮาก็ใส่ชุดแมวอยากใส่เตี่ยวแมวเป็นสาวดอย แล้วทุกคนก็ออกมาใส่ชุด กางเกงแมวกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ดีใจแล้วกลับมาตอนเมรี แล้วก็เอาท่ารำมาใส่เนาะเป็นการประยุกต์ความ modern แล้วมาเพลงเนี้ยเราก็พยายามใส่ความเป็นตัวเราที่เป็นไทย เพราะเราอยากแบบให้โลกรู้ว่าศิลปินไทย culture มันสวยงามใช่ แล้วก็ดีใจค่ะมันมันเป็นความสุข แล้วก็ไม่คิดว่ามันจะแบบมีคนเนี่ยมาพากันใส่ชุดไทยเยอะขนาดนี้ โดยเฉพาะอ่าพี่ๆดารา influ น้องๆ ทุกคนน่ารักมาก คือทุกคนไม่ได้ทำเพื่อกระแตอะไรอย่างนั้นนะทุกคนทุกคนทำเพราะว่าฉันอยากให้เห็นว่าเนี่ยสไบประเทศฉันมันสวยเว้ยอย่างเงี้ย มันเป็นประมาณนั้นเพราะแต่รู้สึกว่าเออมันมันดีใจอ่ะแล้วแล้วกลายเป็นว่าเออแล้วใช้เพลงแผ่นเสียง Bangkok City ด้วยก็ก็ดีใจไปอีก ใช
ที่บอกว่ามัน่เกินคาดมันเกินคาดแค่ไหนสำหรับยอดวิวเอยกระแสเอยสำหรับกระแต
อ่ะถ้าพูดพูดอีกว่า <laughs> เพลงเนี้ยตอนแรกเลยนะ พี่แต่ตั้งใจทำแบบอลังการเลยอยากไปสี่ภาคเลยด้วยซ้ำในมิวสิกวิดีโออ้าวใช่ โอ้โห แต่ว่าเรา จะบอกไงดีอะพอพอมันโปรเจกต์มันใหญ่ มันฟุ้งไปหมดเลยว่าเราอยากจะ represent ความสวยงามทั่วทั่วประเทศเลยเนาะจะไปทั้งสี่ภาคเลย บวกลบแล้วโอ้โห เราก็ศิลปินตัวเล็กๆ งบ เราก็ไม่ได้มีมหาศาลขนาดนั้น เราก็เลยรู้สึกว่าอะถ้าโปรเจกต์หน้า พี่แต่มีเพลงที่จะดันซอฟต์พาวเวอร์ยิ่งกว่านี้อีก ถ้าแบบมีผู้ใหญ่ใจดีหรือสปอนเซอร์อยากจะสนับสนุนผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ก็สามารถทักมาได้นะคะ เราจะจัดเต็มให้เลย เพราะว่าเพลงนี้อย่างที่บอกว่าแต่ก็คือทุ่มทุนเองทั้งหมด เพราะว่าด้วยความรัก ในความเป็นไทยของเราแค่นั้นเลย มันเกินคาดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้ากลับย้อนกลับไปอะค่ะ เราก็ ไปตามจุดต่างๆ ในในมิวสิกวิดีโอเราก็ไม่คิดว่าน้องๆจะออกมาใส่สไบตาม แล้วก็มี influ ดารามาใส่ตาม มันมัน happy มาก หลายๆคนนึกว่าเราแบบเฮ้ยจ้างเขาใส่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้จ้างนะ
ไม่ได้ เขาออกมาใส่เอง ซึ่งเราอะภูมิใจที่เขาแบบเห็นถึงความตั้งใจในการที่เราอยากผลักดันตรงนี้ใช่
อันนี้เราวางวางกับโปรเจกต์ใหม่ไว้เรียบร้อยแล้วเหรอแต่สำหรับที่มันเกิดกระแสแบบนี้
ใช่ค่ะ มีเพลงต่อที่ตอนนี้กำลังขึ้นกำลังขึ้นเพลงแล้วก็น่าน่าจะปล่อย ช่วงสงกรานต์
อะไรต่อคะที่กระแตกำลังจะผลักดันนอกจากแบบชุดสบายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ยังคงสอดแทรกความเป็น
อะไรต่อที่เราอยากผลักดันใช่ไหมคะโอ้โห
เออนี่สบายละ
ความสวยงามของประเทศไทยมันมีทั้ง culture รอยยิ้มเสน่ห์ของคนไทย อาหาร วัฒนธรรม ความม่วน ความ joy ของบ้านเมืองเรา ความเป็นนักมวยของกระแต คือมันมันเยอะมากเลยอะเราแบบอยากทำให้แบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยตอนนี้
อืมกระแตรู้สึกไงบ้างว่า
กระแตแต่จริง ๆแล้วก็มีอีกเสียงเล็ก ๆ บอกว่าเออเอาสไบมาใส่กับกางเกงยีนมันไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็จะมีดราม่าใช่ไหมคะ บางบางท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมกับการเอาสไบมาใส่กับยีน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ผิดค่ะ มันเป็นมันเป็นความความรู้สึก มันเป็นความคิดของแต่ละบุคคล เราเองอ่ะเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ อย่างน้อยผ้าไทยไม่ได้พับอยู่ในตู้ อันนี้หนูหนูคิดแบบนั้น เพราะว่าผ้าไทยจะเอาออกมาได้ก็ต่อเมื่อมีงานสำคัญหรือต้องเข้าวัดเข้าอะไร แต่กลายเป็นว่าตอนนี้สบายไทยมันสามารถใส่ได้ประยุกต์ได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งน้องๆ เจนใหม่ๆ ก็เอามาใส่กันหนูว่ามันก็ยังคงความเป็นวัฒนธรรมไทย แต่มันสามารถ mix กับความสากลแล้วก็ความร่วมสมัยในยุคนี้ได้ ซึ่งแน่นอนมันก็มีทั้งอ่าดราม่าที่แบบไม่เหมาะสม แต่สำหรับแต่อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวเนาะหนูว่ามันเก๋นะ
เราทำใจไหมวันแรกที่เราจะต้อง
มันเก๋
present ชุดนี้ออกมาว่ายังไงมันก็ต้องมีกระแสที่ไม่เห็นด้วย
เออไม่ไม่ได้ตั้งรับด้วยเลยว่าจะมีดราม่าเพราะว่าจริงๆอ่ะการใส่สบายนุ่งยีนอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมีมาก่อนแต่ด้วยนะ
อืม
ใช่แต่อาจจะไม่ไม่ได้ถูกพูดถึงเยอะใช่ค่ะ
ไม่เป็นไวรัลขนาด
มีความนอยไหมเพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเราตั้งใจจริงๆ แล้วตั้งใจที่จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์กับคนไทยอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอแบบนี้มีคนวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวแต่เอง
ไม่น้อยเลยค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันมันเกินคาด <laughs> มัน mass ไปแล้วอ่ะแล้วแน่นอนมันมีกลุ่มคนที่ไม่พอไม่พอใจแต่มันมันน้อยมากถ้านับเปอร์เซ็นต์เรารู้สึกว่าเราเราทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ในพลังของซอฟต์พาวเวอร์
แต่นี่คือความตั้งใจที่จะเผยแพร่แล้วก็สานต่อให้มันอยู่กับเราไปนานๆถูกไหมสำหรับผ้าไทย
คืออยากให้มันยาวไปแบบสงกรานต์ปีหน้ายาวไปเรื่อยๆจนแบบมันเป็นเหมือนแบบ culture ประจำของเราอะไรอย่างนี้เลยค่ะซึ่งเราเราก็ยังมีอีกหลายอีกหลายอย่างที่เราอยาก represent ในความเป็นไทยใช่ต้องรอติดตามชมนะคะอยากให้ทุกคนมาผลักดันความ soft power ตรงนี้ด้วยกัน
พี่แต่แต่มันก็มีอีกกระแสหนึ่งที่เขาถกเถียงกันเรื่องผ้าไทยที่ออกมาคือแบบบ้างก็บอกเป็นผ้าจีน
อือหือ เออ
เออเอาผ้าจีนบ้าง
ตรงนี้กระแตมีวิธีให้เลือกยังไงว่า
ไม่ใช่ผ้าไทยบ้างอะไร
ทอจากอุดร
นี่ล่ะนี่ล่ะเข้าใจมากเลยอันเนี้ยแต่เห็นดราม่าอยู่ค่ะที่บอกว่าเออเนี่ยมีแบบช่างทอคนไทยบางคนเนี่ย
ไม่ได้รับการสนับสนุนอืม
น้อยใจ แล้วก็ขายไม่ได้เลยเพราะว่าทุกคนไปสนับสนุนสบายที่มาจากต่างประเทศ
อ่า
ใช่อันเนี้ยสำหรับมุมแต่แต่เข้าใจมากแต่จะทำยังไงดีเพราะว่าคนรุ่นใหม่หลายคนก็ไม่ได้รู้ว่าผ้าแบบเนี้ย
คือผ้าไทยไหมเออ
เรียกอะไรผ้าไทยแท้ไหม <laughs> แล้วอีกอย่างความสะดวกสบายของคอนเทนต์นี้ก็คือมันมีร้านให้เช่า
อืม
เขาก็เหมือนอยากมาร่วมสนุกแล้วเขาก็ไปเช่าชุดกันเขาอาจจะไม่ได้มาโฟกัสว่าอันนี้ผ้าไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเนาะอันนี้มันมันก็เลยแบบทำทำให้มันทำให้มันต้องใส่เพราะว่าเขาไม่รู้แต่ถ้าเขารู้หนูคิดว่าทุกคนน่าจะอยากร่วมกันใส่อย่างวันเนี้ย
เรื่องผ้าอะไร อืม
แต่ก็ใส่ผ้าไหมไทย
อ่า
ที่ทอโดยคนไทยอันนี้เป็นผ้าพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อยากจะสนับสนุนเต็มที่สำหรับอ่าสำหรับพี่น้องชาวไทยคุณแม่ที่ทอผ้าไทยหรือผ้าจากฝีมือคนไทยก็ถ้าใครมีโอกาสได้ใส่ก็จะดีมากใช่ค่ะ
อืม
อ่าในมุมหนึ่ง
พี่แต่หนูขอภาษาอังกฤษหน่อยค่ะ
ใน
เพราะว่าพี่แต่เนี่ยก็คือ
อันนี้เอาเอานี้ก่อนได้ไหม
อ๋อได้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 
ได้เขาหนูแยกดีกว่าได้
ได้ได้
อ่ะพี่แต่ในมุมหนึ่งมันทำให้เด็ก Gen Z เนาะที่เขาอาจจะแบบไม่ได้โตมากับความเป็นไทยอะไรเงี้ยหันมา ใส่ผ้าไทยแล้วก็แบบ
ค่ะ
adapt แล้วเขารู้สึกว่าชอบมากอะไรเงี้ยโดย
ใช่แต่ว่า
ค่ะ
มีพี่แต่เป็นไอดอลอย่างเงี้ยเรามองไงบ้าง
ดูอารมณ์รวมด้วย
โอ้โห เป็นเป็นเกียรติมากมันมันดีใจค่ะ
เออ เออ
ตอนนี้ไปทุกเพศทุกวัยทุกกลุ่มตั้งแต่เด็กน้อยจน
เออ ตัว
คุณ คุณยาย
คุณยาย เออ
<laughs> แล้วก็รวมไปถึงต่างประเทศตอนนี้ก็มีแบบว่าศิลปินหรือว่าเป็นอินฟูชาวเวียดนามแท็กมาหากระแต
เออครับ
หรือก็อินโดนีเซีย เพื่อน เพื่อนบ้านเมียนมา ประเทศลาว น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีจีนด้วย ตอนนี้แบบไวรัลไปแบบเกือบทุก ทุกประเทศในเอเชีย
ทุก ในเอเชีย แต่แล้วมีผู้ใหญ่แบบมาช่วยผลักดันเราไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมันทำเพื่อคนไทยอะไรอย่างเงี้ย
มันยิ่งใหญ่มาก ตอนนี้
ให้ถ่าย
เออ
มีไหมมีไหม
มีไหม
มีไหม
ถ้าโปรเจกต์ Bangkok City อ่ะ คือแต่ไม่ได้มีผู้ใหญ่มาผลักดัน
เออ
แล้วก็ไม่ ไม่ท่าน หนูเอางี้ดีกว่า เขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร
เออ
ใช่ แล้วก็เราคิดว่าเราทำ เราทำเพื่อให้เขาเห็นก่อนแล้วเดี๋ยวโปรเจกต์หน้าหนูคิดว่าถ้ามีผู้ใหญ่สนับสนุนจะดีมากเลยเป็น demo ก่อน <laughs>
อืม อ๋อ แต่ตอนนี้ยังไม่มี ตอนนี้ยังไม่มีใครมาพร้อมที่จะแบบมาช่วยหรือ support เราใช่ไหมครับแต่เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเราถูกพูดถึงตามหน้าข่าวอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ แต่หนูคิดว่าจะต้องมีแน่ๆ หนูมั่นใจว่าทุกคนจะอยากเห็นความสวยงามที่ยิ่งใหญ่มากกว่านี้
ครับ
แต่ถ้าแต่คนเดียวหนูไม่มีพลังมากพอจริงๆหนูอยากได้ความแบบสนับสนุนแล้วก็แรง
ตอนนี้
support จากทุกคนอืม
ครับ ตอนนี้เพลงเป็นกระแสแล้วแหละ เราจะรับมือกับดราม่าที่จะตามมาอีกยังไงบ้าง
เออเพราะหลายคนมองว่าท่อนดนตรีบางทีมันก็
บางช่วงมันเหมือนเพลงเพื่อนบ้านนะคะพี่แต่เออ
เออไปเมนว่าเหมือนเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยตรงนี้กระแตอยากจะอธิบายยังไงบ้าง
ท่อนไหนอะ <laughs> ท่อนไหน
อะไรเขา
ท่อนใส่ยำ
ในเนื้อเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไส้แยมเหรอ
<chuckles> คนบอกคนคนบอกว่ามันเหมือน
แยม ใส่แยมใส่ยำ
เนื้อเนื้อเพลงเขมรอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเหรอ ไม่เหมือน
<chuckles> เออ
มันร้องว่าสยาม
เออ
แต่ว่าฝรั่งเวลาเขาออกเสียงเขาบอกไซแอมป่ะ
เยี่ยม
เออ มันออกเสียงว่าไซแอมอ่ะ เราก็เลยต้องไซแอมไซแอม
เออ เออ
แต่แต่บางคนร้องเป็นใส่ยำใส่ย
ใส่ยำมาม่าใส่แยมก็มีตอนนี้
ำยำมา
ใช่
ก็ยืนยันเออ
ตรงนี้รู้สึกไงเราเสียใจไหมพอคนแบบว่าไปเมนในแง่ลบอ่ะ
เออคนบอกมันอืม
ไม่ได้อ่านเลย ถ้าอันไหนแบบขึ้นต้นมาปุ๊บรู้สึกว่าจะจะมีพลังงานลบเราเลื่อนออกเลย
เออ
<laughs>
ก็คือเป็นวิธีรับมือของเรานะตอนนี้ใช่
แล้ว
ใช่ใช่เพราะ
ไหม
คือ
เราเราอ่ะเจอกับพลังงานเยอะแยะรอบตัวเนาะ ถ้าเราเลือกเอาพลังงานลบ มันก็จะทำให้เราเหมือน toxic ไปด้วยอะค่ะ มันก็จะเหนื่อย แต่เราเลือกมองแต่เม้นบวกบวก เราก็จะรู้สึกสดใสอะ
อ่าโอเค ก็ยืนยันว่าไส้แยม
ใช่ ใช่แอม เพลงต่อไป
จะบอกเลยเหรอ
อุ๊ย เพลงต่อไปบอกเลยว่ามันอลังการแน่นอน Made in Thailand แบบที่แท้ true
ปล่อยกี่โมงปล่อยเมื่อไหร่
กำลังรอทำดนตรีอยู่ค่ะ
อันนี้ก็ลงทุนเองด้วย
ก็คือ
แต่ว่ากำลังหางบทำมิวสิกวิดีโออยู่เหมือนกัน
โอ้โห อ้อนงบตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
หางบตรงนี้
หนูจะไปสี่ภาคเลยนะ
เออ จะทำให้ไวรัลกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่เพราะอยากให้เห็นความสวยงามแบบของบ้านเมืองเราแบบทั่วประเทศเลยอ่ะ มันสวยทุกที่เลยทุกภาคเลย ใช
คือ่แต่มีอะไรจะฝากขอบคุณที่แฟนๆให้การแบบสนับสนุนเราเยอะขนาดนี้เกินคาดกับสิ่งที่เราได้วางไว้ด้วย
ค่ะ คือก่อนอื่นเลยต้องต้องขอบคุณที่ทุกคนนะคะเห็นความตั้งใจ ความพยายามของกระแตที่กำลังจะแบบผลักดันซอฟต์พาวเวอร์เพราะเชื่อว่าทุกคนเห็นแน่ๆ เพราะว่าตั้งแต่ชื่อเพลงยันเนื้อเพลงการใส่ดนตรีไทยการเอื้อนในความเป็นไทย แล้วก็แต่ก็เป็นคนแรกๆที่เอา ความเป็นไทยมาใส่ในเพลงแบบจัดเต็มมากเนาะ แล้วก็มันถูกพูดถึงแล้วก็ยังไม่พอมีน้องๆเนี่ยได้ใส่ชุดไทยตาม แล้วก็มีแบบดาราน้องๆทุกคนออกมาทำซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ด้วยกัน คือแต่อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆ แต่แต่ว่าทุกคนอะทำเพื่อประเทศไทย แต่รู้สึกอย่างนั้น แต่รู้สึกว่าทุกคนอะออกมาเล่าเรื่องราวของความสวยงามของบ้านเมืองเรา ผ่านเพลง Bangkok City ของกระแต ต้องขอบคุณทุกคนที่ รวมพลังกันผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ให้โลกได้เห็นความสวยงามของประเทศไทย ใช่ ต้องขอบคุณมากๆ แล้วก็อยากให้ใส่แบบนี้ไปตลอด แล้วก็พากันแบบว่า support ผลักดัน แล้วก็แชร์ความสวยงามแบบนี้ไปอีกเยอะๆนะคะ ใช่
พี่แต่ขออีกหนึ่งเรื่อง ล่าสุดที่เพิ่งไปเจอพี่เวพี่นานา
อ๋อ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงบ้าง
เป็นเป็นยังไง
พี่เวนานา
ไปไปเจอไปเจอพี่เวย์พี่
เขาเป็นยังไงบ้าง
ไปเจอมาเป็นไงบ้างกระแต
นานามาเป็นไงบ้างพี่แต่
ที่ผ่านมาใช่ไหมคะช่วงปีใหม่
ใช่ที่ผ่านมา ใหม่
ก็เขาก็มีความเครียดเป็นปกติ ต้องพูดว่าปกติ
อ่า
เพราะคนเราจะไม่เครียดได้ไงเนาะเจอปัญหาขนาดนั้นนะ แต่ดีขึ้น เพราะว่าเราก็เหมือนให้กำลังใจแล้วก็ใช้ความรู้สึกที่ดีจริง ๆ เป็นพลังงานดีๆ ที่เราไม่ไม่ได้หวัง อะไรกับเขาอะเราเราเข้าไปเพราะเราเป็นน้องสาวที่เราร่วมงานกัน แล้วเราไม่เคยมีปัญหา แน่นอนว่าแต่ก็อ่าไม่ไม่ได้รู้หรอกว่าพี่เขามีเส้นทางแบบไหนเขาอาจจะมีอะไรผิดพลาดไปแต่กับแต่เราไม่ได้มีปัญหากันเราก็เลยรู้สึกว่าอย่างน้อยอ่ะเขามีพลังงานดีๆจากเรามีกำลังใจเขาก็จะได้ลุกขึ้นสู้ในการที่จะอ่ะแก้ปัญหา เพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเขาล้มแล้วเราพากันแบบเหยียบหรือว่าไม่ได้ให้กำลังใจเขาจะลุกขึ้นมาแก้
อืม
แก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยแต่ก็เลยมองว่าเราอยากเป็นน้องที่แบบว่าส่งรอยยิ้มและส่งพลังบวกให้เขาก็น่ารักพี่เขาก็ดีใจ
ในมุมของแต่แต่รู้สึกว่าเขาดีขึ้นยังไงบ้างที่เราสัมผัสได้ด้วยความสนิทของเรา
อ่า อ่าเรียกว่าคือด้วยความที่พอเขาเครียดมากๆร่างกายเรามันจะมีแต่พลังงานลบใช่ไหมเขาก็หน้าตาเขาก็ไม่ได้สดใส
อ่า
เราก็พยายามให้เขาแบบว่าเข้าใจธรรมชาติเหมือนไปอ่ารู้จักกับพลังงานบวก
อืม
แล้วก็แบบเหมือนเอาขันทิเบตไปตีเพื่อแบบว่าทำให้เขารู้สึกผ่อนคลายเหมือนเข้าสู่พลังงานธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ปล่อยวาง
ไป
feel แบบ
ตาม feel ของเรา
ไปช่วยเขาบำบัดแบบว่าสภาพจิต่ใจนิดนึง
ใช แค่นั้นเลยค่ะไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วเขาก็รู้สึกดีขึ้นเพราะเขารู้สึกว่าเออมันเบามันโล่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่กระแตงงไหมพอเราไปแค่ให้กำลังใจเขา
<laughs>
เราก็โดนทัวร์ลง
ทัวร์ก็มาลงด้านเราว่าไปให้กำลังใจทำไมเขาเออเรารู้สึกยังไงกับทัวร์พวกนี้
ทำไมไม่ไปให้กำลังใจผู้เสียหายอย่างเงี้ย
ไม่ไม่งงเข้าใจได้ค่ะอุ้ยหนูแบบโดนแรงมากบางคนบอกว่าตอนแรกอะ สนับสนุนลิฟต์กระแตนะ
เออ
แต่พออย่างเงี้ยคือเลิกซื้อแล้วอย่างงี
เขาบอกว่าทำไมกระแตถึงไม่ให้เงินเขายืมหรือว่าเขาเคยยืมเงินเราไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
มันมีถึงขั้นนี้ด้วย
เออคอม
เออ
คอมเมนต์
เมนต์คอม
มันมี
ก็
เมนต์
นานาจิตตัง
เออ
เออ
เราเราจะแบบไปตอบทุกคนแล้วให้ทุกคนเข้าใจเราไม่ได้แหละแต่แต่ก็คิดว่าวันหนึ่งเขาจะเข้าใจว่าทำไม
อืมอืม
ใช่แล้วแต่เชื่อว่าการส่งพลังงานดีๆให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันมันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
อืม
มัน
อืม
เขาเคยยืมเงินเราไหมคะลูก
มันส่ง
ไม่เคยค่ะ
เออ
ไม่เคยเลยจริง
ก็ยืนยันคำเดิมถูกไหมกระแต
ไม่เคยเอ่ยปากเลย
ที่เคยบอกไว้แต่แรกอืม
ๆอืมไม่เคยนะ เขาไม่เคยแบบเฮ้ยกระแตอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีเลยเจอกันทุกครั้งมีแต่แบบหนูจะสวดมนต์วันไหนลูกหนูจริงๆเขาเหมือนเขาพยายามหาที่พึ่งอ่ะ ซึ่งแต่แบบเฮ้ยเราเราจะจะทิ้งเขาหรอเราจะไม่เราจะหันหลังหรอมันไม่ได้เพราะว่าแต่เป็นคนที่คือที่บ้านแต่จะมีเทวาลัยใช่ไหมแล้วแต่ก็ ทำตีขันทำแบบว่าประจำอยู่แล้วสวดมนต์ทุกวันแล้วเขาก็จะทักมาวันนี้น้องไปไหนไหมวันนี้น้องสวดมนต์ไหมพี่อยากเข้าไปหาอะไรอย่างนี้เลยแค่นั้นเลย
อืมอืมแสดงว่ากระแตเชื่อมั่นว่าพี่สาวผู้ชายคนนี้เขาจะหลุดพ้นปัญหาโดยที่เขาไม่ได้ทิ้งหรือว่าไม่อะไรอย่างนี้
เชื่อค่ะเขาเขาเป็นคนน่ารักนะคือสำหรับหนูนะสัมผัสสัมผัสที่หนูเจอกัน เขาสู้อยู่ค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเส้นทางเดิมเขารู้แล้วว่าอะไรผิด
อืม อืมแสดงว่ากระแตอยากให้ทุกคนให้กำลังใจเขามากกว่า
การการ support
อยากให้ทุกคน
ที่จะไป โจมตี
อุ้ย ขอไม่ได้หรอกมันห้ามกันไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่ผิดเขาก็สมควรโดนในสิ่งที่ผิดทุกคนมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบที่แปลว่ามันมีเหตุและผลที่ทุกคนต้อง ต้องโดนแต่วันหนึ่งถ้ารู้สึก
อืม
สบายใจแล้วเห็นความดีความชอบเห็นที่เขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจกันก็น่าจะดี
ครับแล้วก็ตามมีอะไรอยากจะบอก